ดวงเด่นรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2563
การงานวันนี้นะฮะเป็นฐานเปิดดวงรับทรัพย์รับบารมีติดต่อประสานกันทุกอย่างรวย
ในเรื่องของการเงินบอกว่าเงินดีขึ้น
วันนี้รับทรัพย์รับบารมีสภาวะการเงินหมุนคล่องนะฮะ
เรื่องของสุขภาพบอกว่าไมเกรนอย่างแรงอย่างไรครับอาจารย์ครับ
สุขภาพระวังความคิดไมเกรนนะฉะนั้นวันนี้เมื่อมีการเจ็บป่วยสุขภาพไม่ดีพบแพทย์ด่วนจะทำให้ชีวิตคุณ work มากครับ
ในเรื่องของความรัก
เป็นรักที่สมบูรณ์เป็นรักที่โอชะเป็นรักที่มีความสุข
วันนี้เราจะต้องไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
ส่วนการเสริมดวงวันนี้แนะนำให้ปล่อยปลาไหลนะครับจะกี่จำนวนกี่ตัวขึ้นอยู่กับเรานะฮะวันนี้
เวลามงคลในวันนี้คือ 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้า ในช่วงเย็นคือเวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 2 ทุ่ม สีต้องห้ามในวันนี้คือสีฟ้าและก็สีน้ำเงิน สีที่ทำให้คุณรวยคือสีม่วง สีที่ทำให้คุณแรงงานคือสีแดง และความรักของคุณรุ่งพุ่งแรงคือสีเขียวรวยครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2563
สำหรับการงานวันนี้นะฮะเป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์แห่งการทำงานเป็นวันเริ่มต้นแห่งการเริ่มใหม่วันนี้ดวงอาจจะไม่เข้าข้างการงานอาจจะมีอุปสรรค
ในเรื่องของการเงินบอกว่าหมุนไม่ทัน
สภาวะจากการงานมาเรื่องถึงการเงินฉะนั้นวันนี้อาจจะมีความคิดความเครียดกดดันในเรื่องของการเงิน
สุขภาพบอกว่าต้องระวังอย่างมาก
แนะนำให้การนอนหลับเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆดูแลสุขภาพ
เรื่องของความรักบอกว่ารักแสนหวานมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ความรักของคุณโอชะสดชื่นสดใสวันนี้เป็นรักที่มีความสุขเป็นรักที่กำลังใจวันนี้ให้คุณจับมือแฟนคุณและคนที่คุณรักผ่านวิกฤตต่างๆและคุณจะพบกับความสุขอย่าง 100% ครับ
วันนี้ต้องไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
ต้องแนะนำในการบริจาคค่าน้ำค่าไฟบริเวณวัดวาอารามหรือสถานที่ปฏิบัติธรรม
เลขมหามงคลเวลามหาฤกษ์ในวันนี้คือ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าและในช่วงเย็นคือเวลา 20 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาสีต้องห้ามในวันนี้คือสีแดงถ้าเกิดว่าอยากจะรวยในวันนี้คือสีเหลืองคุณรวยแน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันอังคารที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2563
การงานวันนี้นะฮะต้องบอกเลยเป็นวันที่โดดเด่นเป็นวันที่ปังเป็นวันที่สำเร็จเป็นวันที่รับทรัพย์นะฮะวันนี้ติดต่อประสานงานในทุกเรื่องราวสำเร็จรวย
ในเรื่องของการเงินบอกว่าเงินฟลุกอย่างไรครับอาจารย์ครับ
คนที่ทำงานในเรื่องของฟุกๆมีโชคแบบฟุกๆได้งานแบบฟลุกๆนะครับหรือจะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในเรื่องของลอตเตอรี่วันนี้มีเกณฑ์ได้ 75% วันนี้รวยครับ
ในเรื่องของสุขภาพบอกว่ามีเกณฑ์ผ่าตัดอย่างไรครับอาจารย์ครับ
วันนี้ระวังเรื่องสุขภาพมีเกณฑ์ผ่าตัดในเรื่องของมดลูกลำไส้ช่วงท้องฉะนั้นวันนี้ปล่อยวางว่างสุขรู้สึกว่าเจ็บว่าป่วยรู้สึกว่าสุขภาพไม่ดีพบแพทย์อย่างเร่งด่วนครับ
ในเรื่องของความรักไม่ลงตัวไม่ลงรอย
ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยถอยกันคนละก้าวห่างกันคนละนิดนะครับคุยกันด้วยสติและปัญญาญาณ
จะต้องไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้นะฮะแนะนำตักบาตรติดต่อสัก5วันนะฮะบริเวณวัดวาอารามหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมนะจะส่งจะเสริมจะเชิดชูให้คุณพบรักที่สดใส และสดชื่นเป็นกำลังใจทุกท่านครับ
เลขมหามงคลเวลามหามงคลในวันนี้คือ 10 นาฬิกาตอนเช้าถึงเวลาบ่ายโมงและก็ในช่วงดึกนะครับคือเวลา 4 ทุ่มถึงเวลาตีหนึ่งสีต้องห้ามในวันนี้คือสีชมพูถ้าเกิดว่าอยากสุขภาพดีในวันนี้ต้องสีส้มถ้าเกิดว่าความรักอยากรุ่งเรืองต้องสีเขียวแล้วก็อยากรวยมากต้องสีน้ำตาลคุณรวยแน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันพุธที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2563
ต้องบอกว่าวันนี้คุณจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับหรือนายทุนที่ดีวันนี้การงานบอกเลยว่าสำเร็จรวยรุ่งเรืองแน่นอนครับ
ในเรื่องของการเงินเป็นการเงินรับทรัพย์อย่างไรครับอาจารย์ครับ
วันนี้การเงินรับทรัพย์ติดต่อประสานคอนแทคกิจการการค้าการขายสำเร็จทุกเรื่องราววันนี้รับทรัพย์รวย
ในเรื่องของสุขภาพระวังการแพ้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนสุขภาพนะฮะระวังในเรื่องของการแพ้ฝุ่นแพ้อาหารแพ้ทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้วันนี้เจ็บป่วยพบแพทย์อย่างด่วนดูแลสุขภาพของเราจะผ่านด้วยดีครับ
ในเรื่องของความรักเป็นรักปาฏิหาริย์อย่างไรครับอาจารย์ครับ
วันนี้ต้องแสดงความยินดีสำหรับคนที่โสดนะครับโอกาส 80% นะครับมีโอกาสพบรักสูงฉะนั้นวันนี้คนที่โสดอยู่ปล่อยมือปล่อยความทุกข์แล้วก็ก้าวผ่านด้วยความรักอย่างมีความสุขแน่นอนครับ
เราจะต้องไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้นะฮะแนะนำการปลูกต้นไม้บริเวณวัดวาอารามหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมนะฮะจะทำให้ชีวิตคุณแก้เคล็ดและทำให้คุณก้าวผ่านวิกฤตต่างๆรวยสำเร็จแน่นอนครับ
เลขมหามงคลเวลามหามงคลในวันนี้คือบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงและในช่วงดึกเวลาตีหนึ่งถึงตีสามสีต้องห้ามในวันนี้คือสีส้มถ้าเกิดว่าคุณอยากสุขภาพดีคือสีบรอนซ์ถ้าเกิดว่าคุณอยากความรักรุ่งคือสีเขียวถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรวยมากๆคือสีม่วงคุณรวยมากแน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันพฤหัสที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2563
ต้องบอกว่าเป็นพื้นชะตาเปิดวันนี้รับทรัพย์รับบารมีงานสำเร็จในทุกเรื่องราวติดต่อประสานสำเร็จรวย
ในเรื่องของการเงินบอกว่าสะพัดอย่างมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ทำให้เจ้าของกิจการนายห้างต่างๆยิ้มรับเงินอย่างแน่นอนวันนี้เงินสะพัดกิจการที่ทำสำเร็จรวย
ในเรื่องของสุขภาพระวังการเดินทางอย่างไรครับอาจารย์ครับ
การเดินทางระมัดระวังอุบัติเหตุเลือดตกยางออกการเดินทางใกล้ไกลนะฮะฉะนั้นวันนี้ใช้สติและปัญญามีสติอย่างรอบคอบครับ
ความรักบอกว่าเป็นรักที่รอคอยอย่างไรครับอาจารย์ครับ
สำหรับความรักนะฮะคุณอาจจะ มีความรักแอบชอบแอบรักใครสักคนหนึ่งที่คุณรอเขาอยู่วันนี้มีเกณฑ์พบรักสูงฉะนั้นวันนี้แสดงความยินดีอย่างแน่นอนครับ
วันนี้ต้องไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้แนะนำปฏิบัติธรรมติดต่อกันสัก9วันนะฮะบริเวณวัดวาอารามหรือสถานที่ต่างๆจะส่งจะเสริมจะเชิดชูให้พื้นชะตาคุณดีวันดีคืนรวยวันรวยคืนสำเร็จอย่างแน่นอนครับ
เลขมหามงคลในวันนี้คือ 15 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกาและในช่วงเย็นคือเวลาตี 3ถึง 6 โมงเช้า สีต้องห้ามในวันนี้นะครับนั่นก็คือสีม่วงถ้าเกิดว่าคุณอยากสุขภาพดีต้องใส่สีแดงถ้าเกิดว่าคุณอยากงานรุ่งเรืองต้องใส่สีเขียวถ้าเกิดว่าอยากรวยแรงๆต้องสีฟ้ารวยแน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2563
ต้องขอเป็นกำลังใจให้คนวันศุกร์วันนี้นะครับฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่ราบรื่นอาจจะไม่เข้าข้างเงินอาจจะไม่เปิดงานอาจจะไม่ปังวันนี้ให้คุณใช้สติและผ่านจากวิกฤตต่างๆด้วยดีครับ
ในเรื่องของการเงินตรงว่าเสียเงินก้อนโตมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
วันนี้นะฮะในเรื่องของฐานการเงินมีเกณฑ์สภาวะกดดันในเรื่องของการเงินนะฮะวันนี้การเงินมีปัญหาการเงินเกิดอุปสรรคในพื้นชะตาของกิจการวันนี้ผ่านทุกอย่างให้ดีจะเป็นมงคลอย่างที่สุดครับ
ในเรื่องของสุขภาพเมื่อยล้าอย่างมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนสุขภาพวันนี้แนะนำให้พักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆนะครับใช้สติและปัญญาดูแลสุขภาพของเรานะครับจะทำให้คุณไม่เจ็บไม่ป่วยและไม่เป็นอะไรที่รุนแรงอันตรายอย่างมากวันนี้ขอให้คุณผ่านด้วยดีครับ
วันนี้ความรักยูเทิร์นอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนความรักนะครับวันนี้มีเกณฑ์ return กลับมาในเรื่องของความรักนะครับคนที่มีรักอยู่แล้วหรือจะเป็นรักซ่อนเงื่อนรักสามเศร้าสี่เศร้าวันนี้มีเกณฑ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วฮะคุณจะเลือกหรือคุณจะ say yes หรือ say no ขอให้คุณผ่านด้วยดีครับ
วันนี้ต้องไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันอาจจะโชคไม่เข้าข้างเท่าไหร่ฉะนั้นวันนี้คุณต้องมาเสริมดวงด้วยการถวายแจกันที่วัดวารามหรือในพระอุโบสถนะครับจะส่งเสริมโชคชะตาของคุณให้สำเร็จและผ่านด้วยดีเป็นมงคลสูงสุดครับ
เลขมหามงคลเวลามหาลาภในวันนี้คือ 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าและในช่วงเย็นคือเวลา 6 โมงเย็นถึงเวลา 2 ทุ่มสีต้องห้ามในวันนี้คือสีม่วงถ้าเกิดว่าอยากสุขภาพดีคือสีแดงถ้าเกิดว่าคุณอยากรักดีรุ่งก็คือสีเขียวถ้าเกิดว่าอยากร่ำรวยคือสีฟ้าคุณรวยแน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2563
ต้องบอกเลยว่าเป็นวันที่สำเร็จอีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันที่โชคชะตาเปิดในฐานของการงานวันนี้ในเรื่องของงานสำเร็จทุกเรื่องราวรวย
ในเรื่องของเงินบอกว่ารับก้อนโตมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าดาวอุปถัมภ์ในฐานของการเงินวันนี้นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะครับวันนี้เงินเกิดทรัพย์เกิดจากบุรุษอย่างเต็ม 100% วันนี้การเงินทุกอย่างสิ่งเปิดรวยครับ
ในเรื่องของสุขภาพอ่อนเพลียนอนไม่หลับอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนสุขภาพวันนี้นะฮะแนะนำในการพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆเพื่อสุขภาพของเราที่จะดีต่อไปฉะนั้นวันนี้ปล่อยวางว่างสุขทุกอย่างอะไรไม่ควรคิดปล่อยทั้งหมดแล้วก็พัฒนาชีวิตของเราให้มีความสุขตลอดไปครับ
ความรักบอกว่ามีปากเสียงอย่างมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนความรักนะครับกระทบกระทั่งปากเสียงการเจรจากันไม่ลงรอยกันฉะนั้นวันนี้ถอยคนละก้าวถ้ารู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์ซึ่งกันและกันวันนี้ขอให้ทุนผ่านด้วยดีให้ความรักสดชื่นโอชะตลอดไปครับ
วันนี้ต้องไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้นะฮะแนะนำการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับตามวัดวาอารามหรือสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อแก้เคล็ดพื้นชะตาปล่อยวางว่างสุขวิบากกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นจะได้ลดน้อยถอยลงวันนี้ไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วคุณสำเร็จรวยยาวแน่นอนครับ
เลขมหามงคลเวลาดีในวันนี้คือ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าและในช่วงเย็นคือเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มสีต้องห้ามในวันนี้คือสีเขียวสีที่ทำให้คุณสุขภาพดีวันนี้คือสีฟ้า สีที่ทำให้คุณใส่แล้วรักแรงดีคือสีแดง แล้วก็การงานของคุณจะรุ่งจะรวยคือสีเหลือง แล้วก็สีบรอนซ์เงินคุณรวยแน่นอนครับ
เริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วย B Herb ที่มีส่วนผสมของสะระแดง ตังถังเช่า เห็ดหลินจือ และสารสกัดงาดำ อุดมไปด้วยสุดยอดราชาสมุนไพรจากธรรมชาติ